ผมไม่ได้ทำอะไรผมผมผมไม่ได้มาผมไม่ได้มาทำอะไรเลยพี่พี่อ่ะพี่อ่ะพี่มาจับผมไม่มีผมไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวดิพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่แป๊บนึงพี่
ไม่สารภาพไหม
อืม
ผมถามคุณว่าสารภาพไหม
อืมอืม
แล้วปิดหน้าปิดตาทำไมวะเนี่ย
ก็เห็นเขาโวยวายหน้าโรงพักย่างกับเด็ก
ตกลงมาทำอะไร
ผมจะสารภาพอะไรล่ะคุณตำรวจ
ก็เห็นแต่งตัวปิดตาปิดตาเหมือนผู้ร้ายนี่
อ๋อที่ใส่แมสใส่แว่นนะนะ
อ่า
โอ้ยตอนเนี้ยโรคคาโบนาร่ามันเกลื่อนเลยผมต้องป้องกันดิ
โควิดหรือเปล่า ตกลงมาทำอะไร
อ๋อผมอยากรู้เรื่องไอ้ภาคีเครือข่ายตำรวจอะคืออะไรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อ๋อภาคีนะครับมันคือการที่หน่วยงานต่างๆนั้นร่วมมือกันที่จะประสานงาน
โอ้ยหลักการอีกแล้วคุณตำรวจผมขอแบบว่าเล่าและเห็นภาพได้ไหมคือผมนึกไม่ออกอ่ะเล่าเห็นภาพอ่ะ
อยากเห็นภาพ ได้ ภาคี ภาคี ภาคี
อุ้ย
สวัสดีครับกระบี่
ผมดาบ
อ๋อดาบสวัสดีครับผู้กรม
ผมผู้กอง
ผู้กองนะ
เอาไป
ขอบคุณครับรู้ใจเชียว สวัสดีครับคุณ
เครือข่ายครับ
อ่าคุณเครือข่ายคุณอยากรู้เรื่องภาคีเครือข่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
มาเดี๋ยวผมพาไปดู
ไปยังไงอะ
จ้องตาผม
บ้า
จริงๆจ้องตาผม
ไม่เอาจ้องตาอะไรล่ะ
อ่านิดหน่อยลองดู
ไม่เอาไม่จ้องตาคุณเท่านั้นน่ะ
จ้องตาผม จ้องตาผม
มันจะทองไหม
กำลังเข้าเก็บเข้าได้
ก็ได้เข้าเข็ม
อ๋อครับขอโทษครับ ผมหมายถึงว่าผมกำลังจะเล่าให้ฟัง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เวลาหรือเปล่า
อ๋อใช่ครับเสียเวลา จ้องตา จ้องตาผม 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 จ้องตาผม
เฮ้ย ผมมาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
อ๋อ
ยัง คืองี้ ภาคีเครือข่ายของตำรวจอ่ะหมายถึงการร่วมมือของทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน
อืม
รัฐบาลหน่วยงานต่างๆรวมไปถึงภาคประชาชนที่คอยเป็นหูเป็นตาสอดส่องคอยดูความผิดปกติให้กับตำรวจถ้ายังงงอยู่ดูนี่ ติด ภาคีเครือข่ายภาคประชาชนของหมู่บ้านนี้ก็คือการที่คนในชุมชนคอยช่วยกันสอดส่องดูแลสิ่งผิดปกติในหมู่บ้านนี้อืมไม่เชื่อดูนี่ ติด
เฮ้ยนั่นมันขโมย มันขโมย
อืม
นั่นเนี่ยขโมย
ร้องไปก็ไม่มีใครได้ยินหรอก
ขโมย ว้า
นี่คือพี่ปื๊ดภาคีเครือข่ายคนแรกของเราเขามีหน้าที่ตรวจตาสอดส่องดูแลความเรียบร้อยภายในหมู่บ้านไม่มีใครสามารถทำผิดกฎหมายได้ฉายาของเขาคือปื๊ดสายส่อง
เฮ้ยพี่เบิร์ดกำลังทำอะไรอะ
อ๋อพี่ปื๊ดเขากำลังส่งข้อมูลข่าวสารเออว่าคนร้ายมาทำอะไรอะไรเงี้ยมีกี่คนมีอาวุธเปล่าอะไรเงี้ยส่งให้กับเครือข่ายอืม
อ้าวนนท์มาพอดีเลย ฝากไปบอกพี่นันหน่อยว่าให้เช็คเรดาร์บ้านหลังนี้ ว่ามีคนร้ายอยู่แถวนี้หรือเปล่า ตอนนี้พี่เจอคนร้ายอยู่หนึ่งคน เดี๋ยวพี่ขอสื่อสารผ่านกลุ่มไลน์ภาคีเครือข่ายก่อนอ่านี่หูฟังเรานี่ใช่ไหม
อ่าใช่
เออเออลืมลืมอ่ะไป
โอเคได้ครับ
เจอกันขอบคุณมาก
อุ๊ย ปื๊ดส่งข้อความมาแล้ว นนท์ช่วยเปิดหาเรดาร์ให้พี่หน่อย
ได้ครับ นี่ครับ
เนี่ยพี่นันส่วนเนี่ยพี่นนท์สุดยอดโปรแกรมเมอร์ของหมู่บ้านนี้เขาทั้งสองคนสามารถใช้คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวตรวจจับเรดาร์ไม่ว่าจะเป็นอาวุธอุปกรณ์หรือว่าระเบิดแล้วก็รายงานให้กับเครือข่าย ฉายาของพวกเขาสองคนคือนันนนท์สแกนเนอร์ คนเนี้ยพี่ว่าวทำหน้าที่ประสานงานบอกพิกัดรอบๆคนร้ายว่ามีจุดไหนที่เป็นจุดอันตรายไม่ปลอดภัยกับตำรวจและประชาชนและรายงานเครือข่าย ตำรวจจะมาในสาม
สามนาที
ไม่ใช่
สามชั่วโมง
ไม่ใช่
สามไหนล่ะ
นู่น สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับ มีอะไรรับใช้ครับ
สวัสดีครับคุณตำรวจผมเป็นคนประสานงานเองครับ ตอนนี้มี
โจรคนหนึ่งครับกำลังบุกบ้านสีฟ้าอยู่ครับคุณตำรวจช่วยจัดการครับ
อย่างนั้นเราพาผมไปเลยครับ
เออ
ทำอะไรเราทำอะไร
ไม่ทำอะไรครับไม่ทำอะไรครับ
เราทำอะไร
อยู่นิ่งเลยครับโทรศัพท์เพื่อนครับ
อยู่นิ่งอยู่นิ่งครับวางวางวางของลงวางของลงยกมือขึ้นยกมือขึ้นยกมือขึ้นหันหลังหันหลังหันหลังถอยหลังมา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 เร็วเราถอยหลังมาครับถอยหลังมาเอามือประสานให้ทอยครับมือประสานให้ทอยครับมือประสานให้ทอย
ผมไม่ทำอะไรครับ
มีอะไรไหมเรามีอะไรไหม
ไม่มีครับไม่มี
มีอะไรไหมครับมีอาวุธไหม มีไหมครับ
ไม่มีครับ
นั่นแหละคือความหมายของคำว่าภาคีเครือข่ายตำรวจ จริง ๆ แล้วเราสามารถช่วยเหลือตำรวจได้ในทุกๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจราจร อาจจะสามารถบอกเรื่องปัญหาจราจรติดขัด โบกรถ ช่วยบอกว่ามีเหตุการณ์อุบัติเหตุใดเกิดขึ้นบนท้องถนน หรือว่าจะทางด้านตำรวจสัมพันธ์ มีงานกิจกรรมใดๆเราก็สามารถช่วยเหลือตำรวจได้
โห รู้สึกอย่างเที่ยงแท้เลย รู้สึกว่าภาคีเครือข่ายเนี่ยมันดีมาก และผมพร้อมที่จะเป็นภาคีเครือข่ายคนต่อไปครับ
ทำดี ทำได้ ทำทันที